ข้าวปั้นหนีออกจากบ้าน ข้าวปั้นหนีออกจากบ้าน อะไรวะ แต่หาแล้วทุกคน รองเท้าไม่มีด้วย ข้าวปั้น ข้าวปั้น ข้าวปั้นข้าวปั้น ออกไม่ได้ด้วยทีนี้หลังบ้านดูปิดสมิธเลย ปั้น ข้าวปั้นคิดถึงยังเลยไปไหนมาลูก เร็วมุดมา มุดมา <laughs> ไปไหนมา หนูไปไกลยังเลย ดีนะไม่พ่อวิ่งตามนะถ้าเป็นหมาตัวอื่นบ้านอื่นโอ้ยหลุดอย่างนี้นะไปไหนถึงไหนต่อไหนแล้ว หนูไปไหนมานะขี้ตาไม่เช็ดเลยขี้ตาขี้ตา ขี้ตา อุ้ย ไม่ล้างหน้าไปเที่ยวแล้วอู้ ข้าวปั้น หลุดออกจากบ้านจริงนะครับผมแต่กลับมาเอง <laughs> ไม่ไปไกลเพราะว่าปล่อยตั้งแต่เด็กนั่นเอง ก็เลย ไม่ดื้อเท่าไหร่ ปั้นมดจะกัดตีน เนทไปไหน ไปแล้ว มาปั้นไม่ไปไม่ไปพ่อไม่มีรองเท้าพ่อไม่มีรองเท้าเห็นไหม เร็ว มาเร็ว ข้าวปั้นข้าวปั้นคิดถึงจังเลย เดี๋ยวคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยคิดนาดนั่งมา เอาคิดถึงจังเลยคำเรียกข้าวปั้นก็คือคิดถึงจังเลยนั่นเองนะครับข้าวปั้นก็จะวิ่งกลับมาแล้วก็เข้าบ้านไปเพื่อนตีนเปื้อนวางเลยไปเข้าไป ไปอะไรแล้ว